เอาละครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับอยู่ในช่อง Smiley minecraft เช่นเคยผมวันนี้อยู่ในminecraft ช่วยรอดนั่นแหละ เดี๋ยววันนี้จะไปหาเพชรกันดีกว่า เพราะว่า เธอต้องใช้โต๊ะ enchant แล้ว เพื่อทำให้ขุดเพชรด้วย แล้วก็จะไป Nether แล้วก็ทำ enchant ด้วย โอเค เดี๋ยวหาของก่อน เดี๋ยวเอาถ่านไปด้วยทำเป็น torch T O C T O R C H นี่ ดีนะมีซับขึ้นก่อน เดี๋ยวเราลงไป จึ๊บนี่ เราจะไปเหมืองข้างๆเราที่ผมขุดไว้ตั้งนานแล้ว แล้วก็ไม่ได้ทำคลิปสักที พยายามลองตัดอะไรใหม่ๆดีนะ แต่คลิปที่มันดูจะมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆแหละ อาจจะแบบเป็นคลิป speed หรือว่าคลิปสั้น30วิอันเนี้ยก็ไม่ต้องแปลกใจนะว่าอย่าลองทำอะไรใหม่ๆดู เดี๋ยวเดินลงก่อน โอ้ไกลจังวะ มันไกลจังเลย เคยทำวะเนี่ยกูเองดีกว่า เดี๋ยวขุดต่อไปนิดนึง ว่าจะหาเพชรเจอมันคนนาน มาก ใช่ไหม อาจจะมีเสียงอะไรเข้าหน่อยก็ อันนี้ก็ช่วยไม่ได้นะ เพราะว่าร้อนมาก ยังหนาวไปเลยร้อนซะงั้น โอเค มีอะไรไหม ไม่มี ขุดต่อตรงนี้เลย โอเค ขุดต่อตรงนี้แล้วกัน โอ้ ทำไมมันลึกจังวะเนี่ย ขุด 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 ปักทอด แปะ ไม่เจออะไร แล้วขุดอีก ขุดอีก ขุดอีก มันจะมีอะไรไหมเนี่ย อยากเจอฐานเพราะตอนนี้ไม่มีฐานแล้ว เริ่มไม่มีฐาน เริ่มยากจนแล้ว โอเค เดี๋ยวเราขุดลงไปอีกนิดนึงแล้วกัน เผื่อเจออะไรนะ มีอะไรไหม ไม่มี ก็ลงไปแล้วกัน ขุดลงไปเลย โอเค เฮ้ย นั่นอะไรวะ ขอปักท็อตหน่อย มองไม่เห็น ท็อต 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 เออ นี่ อ๋อ แร่เหล็กนี่เอง มองตั้งนานนึกว่าอะไร ขุดไปเรื่อยๆ ขุด กดไม่โดนอีก ขุด ขุด ก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันนะครับผม ไม่คิดว่าจะเจอเร็วขนาดนี้ โอเค เดี๋ยวไว้คลิปหน้าแล้วกันนะครับผม แบบนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย โอ้ เจอเร็วเว้ย